มาครับ
คิมค่ะ คิมเบอรี่ค่ะ
เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไง7 ปียังไม่พอครับ
เออ7 ปีไม่พอ7
อืม
ปีสำหรับคิม ถือว่า ไม่นานแล้วก็ไม่เร็วค่ะ
เออ Morning
Morning Good morning รำคาญวะ พี่หมากจะทำสเต็กให้กินบ่อยมาก
ครับ
ค่ะซึ่งทำอร่อยมากด้วย
นึก คนนี้หลังๆก็เป็นซุปครับเมื่อก่อนก็สปาเกตตี้
ได้เต็ม10เลย
เฮ้ย
จริง
เราแอบให้9จุดกว่าเมื่อกี้
ๆทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ถ้า10ปุ๊บเดี๋ยวเปิดร้านเลย
<laughs> ถ้าให้คะแนนตัวเองก็ให้8
เออเขาให้7เพราะเขาบอกว่าบางวันก็อร่อยบางวันก็ไม่อร่อย แต่ก็ต้องกินให้หมด
หมายถึงสเต็กใช่ไหม
เออ
อืม
ขับรถให้ดีนะไง
เออ
อืม
สู้ๆอ่ะ
ฮึบฮึบ ใกล้เสร็จแล้วนะเออประมาณนี้ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเออ
ใช่ใกล้เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วหรือว่า
เดี๋ยวก็เสร็จใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เออแค่นี้ครับ
กินอะไรดี
เออกินอะไรดีเนี่ยบ่อยสุดละ
ใช่
กินอะไรดีแล้วแต่บีเลย แล้วแต่บีเลยจองเลย
เออ
โอ
อื้ม
ตื้อเลยไม่รู้ละไม่รู้เลย
ปากห้อย
โอ้โห อันนี้ไม่รู้อะ
มันสวยมากเลยนะ
ไม่มีเออ
ไม่มีเหรอเอ้า <laughs>
ไม่มีอะ